สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างบ่เข้านะครับ ปกติเพิ่นก็จะเข้าประมาณ 6 โมงกว่านะครับ มื้อนี้ 7 โมงกว่าแล้วครับ ยังบ่เห็นช่างนะครับ เนื่องจากว่ามีการให้เพิ่นหยุดไว้ก่อนนะครับ เพราะเพิ่นใช้เหล็กที่บ่ได้ขนาดตามที่เจ้าของบริษัทบอกไว้นะครับ ที่คุยกันก็คือเสาที่ตั้งนี่ครับ เสาตั้งโครงหลังคานี่นะ ทางเจ้าของบริษัทเพิ่นให้ใช้เสานี่ครับ ให้ใช้เหล็กตัวนี้ เหล็กเสาที่เพิ่นเฮ็ดตอนแรกนั่นนะครับพี่น้อง เอามาตั้ง แต่ทางผู้คุมงานนะครับ เอาเหล็กบางมาตั้งครับ แล้วก็เหล็กข้างล่าง เหล็กเสา เหล็กบน เป็นเหล็กขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ พอใส่เข้าไปหลายๆ แล้ว บัดนี้ยังบ่ทันมุงหลังคา มันก็เอนแล้วนะครับพี่น้อง มันเอน มันคดนะครับ มันรับน้ำหนักบ่ได้นะ เว้าง่ายๆ คือว่ามันเป็นเหล็กอ่อนเหล็กบางนะครับ เนี่ย มันต้องใส่ตัวนี้ครับ ตั้ง ตั้งแล้วก็ใส่เหล็กสี่แล่นบนนะครับ แล่นบนแล่นล่าง แล้วก็ถัก ถักนะครับ สานเพิ่มความแข็งแรง นี่ครับ คือถ้าแม่นเฮาเฮ็ดงานได้ตามแบบตามมาตรฐานตั้งแต่แรก เฮาจะบ่มีการได้แก้ไขนะครับ หรือก่อนขึ้นโครงหลังคา เขียนแบบออกมานะครับ ตัวนี้ใช้เหล็กขนาดใด ตัวนี้ใช้เหล็กขนาดใด ข้างบนใช้เหล็กขนาดใด แล่นพุ้นใช้เหล็กขนาดใด กาดใช้เหล็กขนาดใด เขาเอิ้นอีหยังแหน่ บ่าวโทนบ่ฮู้ดอกครับ แต่ว่าหลังคาหน้าบ้านบ่าวโทนน่ะ บ่าวโทนเป็นคนซื้อเหล็กเอง เหล็กตัวนี้ใช้ขนาดหนึ่ง เหล็กขึ้นไปอีกใช้อีกขนาดหนึ่ง เหล็กข้างบนสุดใช้อีกขนาดหนึ่ง เป็นคนไปซื้อเหล็กเอง ซื้อเหล็กแล้วมาหาช่างให้เพิ่นเฮ็ดให้ ก็ยังอยู่เท่าซุมื้อนะครับพี่น้อง แล้วก็ก่อนที่สิเอาให้เพิ่นเฮ็ด บ่าวโทนก็สิมีการทาสีกันสนิมก่อน ผ่านไป 2 ปี 3 ปี ซื้อสีกันสนิมมาทาอีก นั่นคือที่เฮ็ดนะครับ แต่ว่าบ่มีความรู้ด้านช่างครับ เห็นเขาเฮ็ดก็เบิ่งเอานะครับ แต่ว่าพอมาเห็นอันนี้แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ นะครับ มันผิดปกติหลายๆ อย่างนะครับ คือเฮาบ่ได้ถ่ายคลิป ที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่าอยากให้ถนอมน้ำใจช่างเพิ่นนะครับ ว่าจุดใดมันบ่แน่ บ่แม่น บ่ถูก บ่ควรก็ปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปลงไปแล้วบางเทื่อบ่ได้อ่านฮอดคอมเมนต์ครับ 100 คอมเมนต์มีแต่ทางเดียวกันหมด <laughs> ก็คิดว่าให้เพิ่นปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้เพิ่นปรับปรุงแก้ไข แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วคือกันกับเพิ่นพยายามที่สิเฮ็ดตามทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดตามทางของเฮาเนาะ อันนี้ก็เบิ่งแล้วมันก็เป็นแบบโครงหลังคาแหละครับ แต่ว่าเหล็กที่ใช้มันบ่ได้มาตรฐานนะครับ ยิ่งทางนี้คือลมมาจั่งซี้ ทางรับลมนะครับ หน้าเพิงหมาแหงนเนาะ ถ้าแม่นลมมาแฮงๆ ดันขึ้นหงายเพิงเวิงไปทั้งแผงเฮ็ดจั่งใดล่ะ นี่คือความเป็นจริงนะครับ คือเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้รับคำชม เฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ต้องได้รับคำติติงอยู่แล้วนะครับพี่น้อง แต่ละเรื่อง ติเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผู้ใดเฮ็ดดี เพิ่นก็ได้รับคำชม คำยอ ยกย่อง สรรเสริญ ผู้ใดที่เฮ็ดบ่ดี เพิ่นก็ต้องได้รับคำติติง คำบอก คำกล่าว คำเตือนต่างๆ นะครับ เฮาก็แค่นำคำที่เพิ่นบอก เพิ่นกล่าว เพิ่นเตือน เพิ่นติ เพิ่นติงน่ะ ไปเบิ่งว่ามันแม่นบ่ตามที่เพิ่นว่ามา ถ้าเพิ่นว่ามามันเป็นความจริง แล้วเฮาสามารถปรับปรุงแก้ไขได้บ่ ถ้าเฮาสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ เฮาก็ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ เฮาก็อย่าสิไปดันทางเจ้าของ บางทีความคิดของเฮามันอาจสิบ่ได้ถูกต้องเสมอไป ความคิดของเฮาอาจสิคิดว่าเฮาถูกแล้ว แต่ตามหลักความเป็นจริงมันอาจจะบ่ถูก เฮาอาจสิคิดว่าไข่เกิดก่อนไก่ หรือว่าไก่เกิดก่อนไข่ แต่ตามหลักความเป็นจริงแล้ว เฮาก็ยังหาข้อพิสูจน์บ่ได้นะครับ อันใดเกิดก่อนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเฮาอย่าสิไปฝังว่าความคิดของเฮามันถูกต้องเสมอ ความคิดของเฮามันถูกต้องแล้ว คือการมีโลกโซเชียลอยู่ในมือเนี่ย ข้อสอบหนึ่งข้อ มีคนเฮ็ดเป็นแสน มีคนตรวจเป็นหมื่น คำถามคำถามเดียว แสนคำตอบ คนที่มาตรวจคำตอบนั่น อีกหมื่นคน ความคิดของคนอีกหมื่นคนน่ะ ก็ย่อมแตกต่างออกไป จับแต่ละจุด จับแต่ละประเด็นมาใส่กันเบิ่งครับ การที่จะอยู่ในวงการแต่ละวงการได้ เฮาก็ต้องยอมรับความคิดเห็นนะครับ เพราะว่า FC ที่เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่เนี่ย มีทั้งเก่ง มีทั้งนักวิชาการ มีทั้งด็อกเตอร์ มีทั้งผู้เชี่ยวชาญ มีทั้งครูอาจารย์นะครับ มีทั้งข้าราชการเกษียณ มีทุกอาชีพครับ แล้วก็มีแต่คนมีความรู้ทั้งนั้น เพิ่นเข้ามาเบิ่ง บางคนเพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์ บางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็คอมเมนต์บอกจั่งซั้นจั่งซี้ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์คือเป็นความรู้ทั้งหมดครับ บ่าวโทนบ่ได้ตอบคอมเมนต์มาดนแล้วครับพี่น้อง เนื่องจากว่าจับโทรศัพท์ขึ้นมาก็มีแต่ข้อความแชท เด้งเข้ามาก็ตอบแต่แชทนะครับ เข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยได้ตอบนะครับพี่น้อง ก็เลยเห็นเงียบๆ ในคอมเมนต์ก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมคลิป เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ เข้ามารับชมโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจนะครับ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นจั่งใดต่อไปรอติดตามครับ ทางบริษัทเพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ เพราะว่ามื้อวานก็มีอยู่ประเด็นหนึ่ง ที่เฮ็ดให้ช่างเพิ่นต้องกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเฮาได้มาสอบถาม ได้มาติงเรื่องเหล็กโครงหลังคานะครับ ทางผู้รับเหมาคุมงานเพิ่นก็ได้เว้าขึ้นมานะครับ คำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำที่บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดนะครับ เพิ่นจะค่อยเว้าออกมาเนาะ ทางแม่น้อยก็เลยบอกว่ากะซั้นกะหยุดไว้ก่อน ต้องเข้ามาคุยกันใหม่ ก็เลยได้ให้ช่างเพิ่นหยุดไว้ก่อนนะครับพี่น้อง จั่งใดรอติดตามครับว่าจะดำเนินการต่อแบบใดเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ